ต้องบอกว่าเป็นโนหนึ่งของแท็บเล็ตใน rate ราคานี้เลยนะ ตัวนี้คือ Xiaomi Pad 6 สเปคนี่ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ใช้ Snapdragon 870 RAM 8 GB ROM 128 GB หน้าจอ 2.8K Ultra HD ระบบเสียง Dolby Vision และ Dolby Atmos ลำโพง 4 ตัว ผมได้มาในราคาประมาณ 7,500 นะทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูราคาก่อนนะ นี่ผมได้มาจากที่ร้าน Xiaomi Official Store อันนี้ใน Lazada นะครับ อันนี้ราคาที่ผมซื้อมา 7,516 บาท แล้วก็ส่วนลดต่างๆก็ดูตามนี้เลยนะ ต้องบอกว่าผมซื้อช่วงเทศกาลวันคู่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะดุ่มๆไปกดซื้อนี่ 9,000 กว่านะ เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย เห็นไหม อย่างราคาปกติตอนเนี้ย 9,499 บาท แนะนำให้รอช่วงเทศกาลหรือว่าช่วงที่มีโค้ดส่วนลดเยอะๆนะ ก็จะได้ราคาแบบนี้ เดี๋ยวมาดูที่ตัวกล่องนะครับ เรียกว่ามากันแบบใหม่ๆเลยนะ ระยะเวลาในการจัดส่งก็ประมาณ 6 วัน ผมรอ 6 วันนะ แรมเนี่ย LPDDR5 ROM นี่ UFS 3.1 นี่ใช้ได้เลยไหม โอเค มาแกะดูพร้อมกันเลยนะ เรียกว่าเป็นหนึ่งในแท็บเล็ตที่ตัวแรงเลยนะครับ นี่ Snap 870 ไม่แรงได้ไงใช่ไหมทุกคน Xiaomi Pad 6 Refresh Rate หน้าจอ 144 Hz ใช้ชิปของ Snapdragon 870 ลำโพง 4 ตัว แบต 8,840 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ แล้วตัวเครื่อง Unibody เป็นโลหะนะครับ อันนี้วางไว้ก่อนนะ มีอะไรบ้าง โอ้โห ทำกล่องมาซะใหญ่เลย อันนี้คู่มือการใช้งานนะครับ อ๋อ ผมจะบอกว่าตัวเครื่องเขาประกัน 15 เดือนด้วยนะ โอ้โห กล่องใหญ่มากทุกคน มีแค่สายชาร์จนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะแดปเตอร์แถมมาให้นะ อะแดปเตอร์นี่เราต้องหาซื้อเองนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จแถมมาให้ สายชาร์จ Type C ด้านหนึ่ง USB-C อีกด้าน USB-A หมดแล้วนะครับ อุปกรณ์ในกล่องมีอยู่ตามนี้เลยนะ นี่มาดูที่ตัวแท็บเล็ตนะครับ ตัวแท็บเล็ตจะรองรับ Xiaomi Smart Pen นะครับ แต่ต้องเป็นรุ่นที่ 2 นะ รุ่น 1 ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นรุ่นที่ 2 นี่ตัวเครื่องนี่ Unibody นะ ดูบางใช้ได้เหมือนกันนะ Dolby Vision Dolby Atmos เดี๋ยวมาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันก่อน ขนาดหน้าจอเนี่ย 11 นิ้วนะ Refresh Rate 144 Hz มาที่ด้านบนก็แล้วกันนะครับ ที่ด้านบนก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ตรงนี้น่าจะเป็นไมค์นะ ไมค์2จุด แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นตัว Connect กับ Xiaomi Smart Pen รุ่นที่ 2 นะครับ ที่ด้านซ้ายจะมีปุ่มปิดเปิดเครื่องแล้วก็ลำโพง 2 ตัว ที่ด้านขวาก็จะมีลำโพง 2 ตัวนะครับ มีไมค์พอร์ตชาร์จ Type C ตัวเครื่องโห ตัวเครื่องบางนะ ตัวเครื่องบาง 6.51 มิล น้ำหนัก 490 กรัม กล้องหลังจะมีอยู่ 1 ตัว ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล มาที่ด้านหน้านะครับ กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล รุ่นนี้ใส่ซิมไม่ได้นะครับ ใส่ซิมไม่ได้ ใส่เมมไม่ได้ เพิ่มอะไรไม่ได้เลยนะ แหมแล้วดีไซน์นี่ตรงขอบนี่ผมชอบจังเลย ดูดิ อ่ะ ไม่รอช้ามาลองเปิดเครื่องดูพร้อมกันเลยนะครับ Xiaomi Power by Android นี่นะ Android เพราะว่าบางครั้งผมไม่ได้เปิดหน้าจออันแรกให้ดูนะ บางคนคิดว่า เฮ้ย ไม่รองรับ Android หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ บางทีมันนานไปไง เปิดเครื่องมา MIUI Pad 14 ภาษาไทย สำหรับ Wi-Fi ตัวนี้จะรองรับ Wi-Fi 6 ต้องบอกว่าในเรทราคานี้ Wi-Fi 6 นี่ถือว่าโอเคเลยนะ ตรงนี้นะ ส่งข้อมูล ปิด โฆษณา ปิด โปรแกรมประสบการณ์ผู้ใช้ ปิด น่าจะประมาณนี้ มาแล้วนะทุกคน อันนี้บอกได้เลยว่าผมหามาเล่นเกม <laughs> เอามาเล่นเกมแบบหน้าจอใหญ่ๆ ให้แบบสะใจไปเลยทุกคน ฟอนต์เฟินดูคมเหมือนกันนะ นี่ มาที่เกี่ยวกับแท็บเล็ตตัวนี้ MIUI เวอร์ชัน14 ชื่ออุปกรณ์ Xiaomi Pad 6 พื้นที่เก็บข้อมูล ROM 128 กิก ใช้งานไป 21.5 กิก เวอร์ชันของ Android 13 นี่ Android 13 นะครับ นี่ stylus เห็นไหม ที่ด้านบนจะเอาไว้เชื่อมต่อกับ Xiaomi Smart Pen นะครับ เน้นย้ำนะ ต้องใช้เวอร์ชัน2 Gen 2 นะครับ Gen แรกนี่ไม่ได้นะ มาที่จอแสดงผลนะ อัตรา refresh rate กำหนดเอง นี่เห็นไหม ตรงนี้นะครับจะมีให้เราเลือก 90 Hz แล้วก็ 144 Hz ผมเลือกไปเลยนะ 144 Hz ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งแอปเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบกันนะ ก่อนอื่นผมเคลียร์แอปให้ดูก่อนนะครับตอนนี้ไม่ได้เปิดแอปอะไรไว้นะ แล้วก็เข้าเลยนี่เข้าเลยนะครับ ไถกันแบบนี้เลยนะ Refresh Rate 144 Hz ตัวนี้ใช้ Snapdragon 870 Wi-Fi 6 ด้วยโอ้โหเป็นไง นี่ แล้วก็ TikTok TikTok ประมาณนี้ คราวนี้มาดูเปิด2หน้าจอบ้างนี่นะสามารถเปิด2หน้าจอได้หน้าต่างลอยได้ มาทดสอบเปิด2หน้าจอก่อนนะครับ นี่เปิด2หน้าจอ ขยับได้นะ ถ้าแนวนอนเราจะปรับได้ มาดูแนวตั้ง ถ้าแนวตั้งก็จะเป็นแบบนี้ปรับไม่ได้นะครับ ใครจะเล่นเฟซเล่น TikTok แนวตั้งก็ลองดูนะครับในส่วนของหน้าต่างลอยก็สามารถใช้งานได้ เรียกว่าลื่นๆดูนะ ลากฟืบลากฟืบ นี่เห็นไหมมันจะมีความรู้สึกว่าวืบวืบวืบ มาที่ YouTube สามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุด 4K นะ 2160p 60 frame rate HDR นี่นะครับ นี่คือความละเอียด 4K แบบ HDR เรียกว่าลื่นๆเดี๋ยวมาลองดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่นะความละเอียด 2160p 60 frame rate HDR หรือว่าความละเอียดแบบ 4K ดูเป็นยังไงบ้าง เรียกว่าลื่นน่ะ เดี๋ยวผมลองเปิดที่ความละเอียด 8K ดูบ้างนะครับดูซิได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่เคยทดสอบเหมือนกันนะว่าความละเอียด 8K นี่สามารถดูได้ไหม มาดูพร้อมกันได้สูงสุด 4K เหมือนกันนะ 4K 60 frame rate HDR ก็ 4K นี่ก็เหลือๆแล้วว่ะดูดิ ดู ขยายได้อีกอ่ะเอาสักกี่เท่าดี <laughs> เวลาเราดู YouTube นี่ขยายได้สูงสุด 8 เท่าเลยเหรอ โอ้โหเพิ่งรู้เหมือนกันนะ ดูดิ <laughs> เรียกว่าอย่างลื่นเนี่ยมาทดสอบเรื่องลำโพงแยกเสียงซ้ายขวากันบ้างไป ตอนนี้ลำโพงออกที่ด้านซ้ายนะครับ โอเคลำโพงมาที่ด้านขวาแล้วนะเมื่อกี้ผมฟังดูแล้วลำโพงออกครบ4ตัวเลยนะเดี๋ยวมาลองสวิตช์ด้านดูนะ ตอนนี้ลำโพงซ้ายนะครับดังที่ด้านซ้ายผมกลับด้านแบบนี้ มาดูกัน ลำโพงที่ด้านซ้ายเหมือนเดิม อันนี้คือลำโพงสวิตช์ด้านนะครับ หมายความว่าเราสามารถปรับดูตรงไหนก็ได้นะ ตรงนี้ไม่ได้นะ <laughs> อันนี้มันไม่ใช่ซ้ายขวาทุกคน นี่ถ้าแบบนี้ได้เห็นไหม ก็คือพลิกด้านไหนก็ได้ประมาณนี้นะ คราวนี้มาดูที่ Netflix คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า YY L1 ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ Full HD และตัวนี้รองรับ HDR10 และ Dolby Vision ด้วย น่าสนใจไหม
มาแล้วส่งมาทางนี้ เฮ้ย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  ตั้งแต่เด็กได้เลย เดซี่ เดซี่มาแล้วมาแล้ว
แย่ละ
ข้าไม่กินเนื้อของสัตว์ที่มีเลือดสีแดง เหมือนกับมนุษย์ ขอผ่านเจ้าค่ะ
กินซะเถอะนะ
都与我无关。澹台镜。
หลับตาก็ชี้ได้เลยนะเอ้ย
คือมันเจอจ่ายบ่อยแล้ว มันคนเรามันเบื่อกันได้
มาทดสอบเรื่องเสียงจากจุกกันบ้าง
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไป รู้ดีเธอน่ะใจร้ายแต่ก็ไม่ไหวจะยอมแต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ผู้เรียนไม่คิด มีใครบางคนให้คำนิยาม
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้
เป็นยังไงบ้าง เสียงแน่นคมชัดแล้วก็ดังด้วย โอ้โห เรียกว่าเอามาดูหนังฟังเพลงอันนี้ตอบโจทย์ เดี๋ยวมาดูในส่วนของการเล่นเกมกันก่อนเลยนะ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะบอกว่าผมได้ทำการทดสอบคะแนนอันตุตู้แล้วนะ ปรากฏว่าทดสอบไม่เสร็จทุกคน 64 นี่ เห็นไหมทุกคน ทดสอบได้ถึง 64% เนี่ย หลุด ผมก็เลยเอาคะแนน AnTuTu ของ Snap 870 มาให้ทุกคนดูนะ คะแนนจะอยู่ในเรท 800,000 นะครับ 810,000 เกือบ 820,000 คะแนน CPU 203,000 GPU 207,000 โอ้โห เล่นเกมแบบสบายเลยนะ แต่ยังไปสู้กับ Snap 8 Gen 3 ไม่ได้นะ เรียกว่าคนละเบอร์นะทุกคน Memory 102,000 UX 108,000 ประมาณนี้ ในส่วนของ RAM LPDDR5 ROM UFS 3.1 Multitouch ของเขาเนี่ย 10 จุด Gyroscope ทำได้ดี Gyroscope นี่เรียกว่าไม่หน่วงเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาทดสอบเล่นเกมกันต่อเลย เริ่มจาก ROV นะ มาที่ ROV ในส่วนของการตั้งค่าการแสดงผลนะ สามารถปรับสูงมากได้ แล้วก็ frame rate 60 นะครับ ตามนี้เลยนะ มาทดสอบกัน
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
อื้อ เฮือกสุดท้าย
An enemy has been defeated.
ตบ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
เอาสิ เอา ตบ จิ้ม พุ่งไปไหน
Has appeared. Prepare for the final battle.
<laughs> Frame rate นิ่งมากทุกคน ROV นี่เรียกว่าสบายเลยนะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
นี่เรามีหน้าที่ตีป้อมกันอย่างเดียว frame rate นิ่งนะทุกคน ผมดูนะ frame rate ไม่ตกเลยอะเท่าที่ผมดูทันนะ
An ally has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เอ้า โอ้จบเกม มาที่ PUBG Mobile เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูก่อนนะ กราฟิกลื่นไหล frame rate สูงสุด สมดุล frame rate สูงสุด SD frame rate สูงสุด HDR SD frame rate สูงสุด Ultra HDR SD frame rate Ultra เดี๋ยวผมจะทดสอบเป็น HDR SD frame rate สูงสุด ตามนี้ มาดู gyroscope นะครับ นี่ gyroscope โอ้โห เรียกว่าไม่หน่วงเลยนะ ดูนะปุ๊บ gyroscope ดีนะทุกคน นอนไปซะ เสียงนี่ดังชัดเจน นี่ gyroscope เขาดีทุกคน โอ้โห โอ้โห ชอบจัง มาที่ Call of Duty Mobile เดี๋ยวผมไล่ให้ดูก่อนนะครับ ตาม กลาง สูง สูงมาก โอเค เรื่องไม่ยากเลยนะ เดี๋ยวผมจะเล่นคุณภาพกราฟิกสูงมาก frame rate สูงสุดตามนี้นะครับ แล้วก็ทัชสัมผัสของเขานี่ดีด้วยนะ
Enemy down!
Tied for the lead.
Target down!
We're almost there. Keep it up. UAV online. Objective almost complete. Keep it up.
Enemy in sight! Enemy down! Get down! Sniper!
We've taken the lead.
Sniper!
We've taken the lead.
Need backup!
Keep on them. We're winning this one.
โอ้ย
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. UAV online.
โอเค เวลาที่เล่นจอใหญ่นะมันสนุกอ่ะมันดูได้แบบเต็มจอเลยทุกคนแล้วก็เวลาที่เล่นเนี่ยด้วยสเปคนี้นะครับเรียกว่าไหลลื่นเลยนะครับมาที่ Genshin Impact ในส่วนของกราฟิกนะครับผมจะบอกว่าเราสามารถปรับสูงสุดได้สามารถเปิด 60 frame rate ได้ แต่มันไม่ smooth เท่าที่ควรนะครับเวลาเล่นเนี่ยมี lag บ้างเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูก่อนนะ อันนี้คือเปิดสูงสุดนะครับ เนี่ยมันจะกึกกึกกึก เดี๋ยวลองดูเห็นไหม ดูนะครับ เมื่อกี้มันกึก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  นี่เห็นไหม มาดูที่ผมปรับแล้วเล่นลื่นนะครับผมจะปรับกลางแบบนี้แล้วก็ frame rate 60ลองดูนะ เห็นไหมตอนใช้ท่ามันไม่ lag อ่ะ ดูดิ ได้อยู่นะปรับแบบนี้เห็นไหม ลื่นด้วยทุกคน ผมว่า frame rate ได้อยู่ frame rate ไม่ค่อยตกแหละ แล้วก็ตอนนี้ touch สัมผัสดีด้วยนะทุกคนเพราะว่าตัวเครื่องอ่ะไม่มีฟิล์มกันรอยมาให้ คือหน้าจอนี้ไม่ได้ติดฟิล์มเลยนะ touch กันแบบลื่นๆอ่ะ ตั้งแต่เล่นมาก็อุ่นๆนะครับมันไม่ได้แบบว่าร้อนแบบล่วงมืออันนี้ไม่มีนะ นี่ ดูนะ อุ่นๆทุกคนในส่วนของเรื่องการชาร์จ Xiaomi Pad 6 ตัวนี้รองรับการชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ในกล่องจะไม่มีอะแดปเตอร์แถมมาให้เรานะ เราต้องหาอะแดปเตอร์มาใช้งานเองนะ ถ้าอยากให้ขึ้น Mi Turbo Charge ต้องใช้อะแดปเตอร์ 11 โวลต์ 3 แอมป์แบบนี้นะ ซึ่งตอนนี้อะแดปเตอร์ 11 โวลต์ 3 แอมป์เนี่ยผมหาไม่เจอ ก็ไปได้ power bank ตัวนี้มา ตัวนี้จะรองรับชาร์จเร็ว 11 โวลต์ 3 แอมป์ เดี๋ยวผมเสียบชาร์จให้ดูนะ ถ้าเราใช้โวลต์กับแอมป์ตรงกันนะครับ ก็จะขึ้นว่า Mi Turbo Charge แบบนี้ เราสามารถหาอะแดปเตอร์ที่รองรับตามนี้ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบชาร์จแบบ PD Charge ให้ดูนะ เวลาเสียบชาร์จนะครับ ก็จะขึ้นว่าชาร์จด่วนแบบนี้เลย ก็ถือว่ากล้องแก้มไปได้นะทุกคน <laughs> นะแต่ถ้าอยากให้ชาร์จเร็วด่วนจีก็คงต้องไปหา Xiaomi 33 วัตต์ Charging Combo แบบนี้มา ถ้าหาไม่ได้ก็เนี่ย Power Bank Adapter 11 โวลต์ 3 แอมป์ Mi Turbo Charge รูปร่างหน้าตาตัวกล่องนะ Cuktech Power Bank 10,000 มิลลิแอมป์30 วัตต์ 30 วัตต์นะ เช็คดูดีๆนะครับ นี่เห็นไหมเขาจะมีบอก Maximum 33 วัตต์สำหรับสีที่วางจำหน่ายก็จะมีอยู่ 3 สี มีสีดำเทา Gravity Grey สี Gold สีทองนะ แล้วก็สีฟ้า Mist Blue นี่ตัวนี้นะครับ Mist Blue ในส่วนของสเปคผมสรุปให้ฟังอีกทีนะ ตัวนี้ใช้ Qualcomm Snapdragon 870 RAM 8 GB ROM 128 GB RAM เป็นแบบ LPDDR5 ROM นี่ UFS 3.1 นี่ใช้ได้เลยนะ จอแสดงผล 11 นิ้ว ประเภทหน้าจอ LCD กระจก Corning Gorilla Glass 3 กระจกหน้าจอตรงนี้นะ รองรับ Dolby Vision Dolby Atmos กล้องหลัง 13 ล้าน กล้องหน้า 8 ล้าน แบตเตอรี่ 8,840 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ การถ่ายโอนข้อมูลตัวนี้ USB 3.2 Gen 1 นี่ตรงนี้นะ USB 3.2 Gen 1 แต่สายที่เขาแถมมาเป็นสายแบบปกตินะ ถ้าอยากได้การโอนถ่ายข้อมูลที่รวดเร็ว ก็หาซื้อสายเพิ่ม การเชื่อมต่อรองรับ Wi-Fi 6 รองรับ LDAC ด้วย รองรับ Hi-Res Audio และ Hi-Res Wireless Audio โอ้โห เรียกว่าครบอ่ะ เซนเซอร์ก็มี Gyroscope MIUI เวอร์ชัน14 Android 13 เช็คแล้วนะครับ ล่าสุดก็ Android 13 อุปกรณ์ในกล่องมีตัวเครื่องกับสายและคู่มืออะแดปเตอร์ไม่มี นี่นะ ราคาที่ผมได้มา 7,516 บาท แล้วก็ส่วนลดผมได้คูปองส่วนลดจาก Lazada เนี่ย 1,888 บาท ก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะสำหรับรีวิว Xiaomi Pad 6 ก็ประมาณนี้ ถ้าใครไปเจอรุ่นไหนที่ดูน่าสนใจสามารถพิมพ์มาทักผมได้นะครับ สเปคแรงกว่าเพิ่มเงินมาอีกนิดนึง ดูน่าสนใจไหม